สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะวินนี่สาวบรรจงเกียรตินะคะวินนี่วง Shuu ค่ะ ค่ะเชิญค่ะพี่เชิญเข้ามาในบ้านเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวินนี่จะพามาทัวร์บ้านนะคะมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นสวนค่ะของคุณแม่มุมโปรดคุณแม่เขานะคะ นี่ค่ะเป็นดอกไม้ที่คุณแม่เขาชอบนะคะอันนี้เป็นโซนโปรดของเขาเลยค่ะตอนเช้ามาก็จะรดน้ำอยู่แต่ตรงนี้ค่ะชื่นชมบรรยากาศกับดอกไม้นะคะแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นศาลานะคะโซนตอนเช้าเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่จะอุ้มหมาน้องหมานะคะมาหาเห็บ <laughs> ตรงนี้ค่ะแล้วก็ มานั่งคุยกับน้องหมาตรงนี้ค่ะ ค่ะแล้วเวลาวินนี่นะคะอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จจะไปมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเดินลงมานะคะแล้วก็มาไหว้คุณแม่ตรงนี้ค่ะทุกคนในบ้านนะคะจะเป็นคนตื่นเช้ากันหมดเลยค่ะก็จะตื่นประมาณ8 โมงนะคะแล้วก็มานั่งตรงนี้กันนะคะบางทีก็นั่งข้างล่างพื้นบ้างบางทีก็นั่งข้างบนบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่วันค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะเป็นมุมโปรดของคุณแม่เลยนะคะอันนี้ดอกไม้ใหม่ค่ะเพิ่งไปซื้อมานะคะเนี่ยซื้อที่พาราไดซ์มาค่ะเป็นห้างโปรดของครอบครัวเรามากนะคะใครที่ไปก็จะเจอนะคะครอบครัวนี้ประจำค่ะไม่ไปที่อื่นแล้วสยามนะคะก็ไม่ไปเอ็มโพเรียมก็ไม่ไปค่ะไปพาราไดซ์ค่ะเขาเรียกว่าห้างคนแก่ <laughs> มางั้นต่อไปเราไปนี่กันดีกว่าไปดูน้องนกกันดีกว่าค่ะแต่ไม่ใช่น้องนกวง Shuu นะคะ <laughs> บ้านเราชอบสีเขียวนะคะ <laughs> ค่ะนี่ คุณแม่กำลังเล่นกับนกอยู่ค่ะ นกพูดได้ค่ะ นี่ แนะนำก่อนนะคะอันนี้โนลี อันนี้ซูชิ สองตัวนี้นะคะจะพูดเก่งที่สุดเลยค่ะร้องเพลงยัง เต้นเต้น <laughs> อันนี้มีอารมณ์เต้นไม่อยากร้องเพลง <laughs> จะเป็นนกที่โปรดที่สุดนะคะ เวลาใครมาบ้านก็จะมาดู เพราะว่านกหัวเราะได้ ใครๆก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซูชิใครมา ฮัลโหล ใครมาคะ ส่วน2ตัวเนี้ยเป็นคู่กัดกับวินนี่มากค่ะ เพราะว่าจะกรี๊ดอย่างเดียวเลยจะไม่พูดอะไรนะคะ ตัว2ตัวนี้จะไม่มีชื่อ นี่ อันนี้เป็นตัวโปรดนะคะ รักมากนะคะ ตัวนี้ชอบมาก ขอคุณน้ามาค่ะ คุณน้าเลี้ยงจากระยองมานะคะ ก็พอดีว่าคุณน้าไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงก็เลยขอเขามาเลี้ยงค่ะ ชอบนกแก้วค่ะ ค่ะ ต่อไป มีมุมเด็ดกว่านี้อีก ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาคุณพ่อกลับมาเหนื่อยๆนะคะ ก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ เป็นเก้าอี้ตัวโปรดของคุณพ่อเลยค่ะ ทุกๆวันนะคะ เวลากลับมาบ้านก็จะต้องนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เวลาที่เครียดๆหนักๆนะคะ ก็จะไปดูปลาคาร์ฟค่ะ มาค่ะ นี่เลย อันนี้นะคะบ่อปลาคาร์ฟค่ะ คุณพ่อก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ
มีตั้ง8 ตัว
นั่งอย่างนี้นะ นี่ นั่งมองปลาชิวๆ <laughs> ได้อารมณ์อย่างนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมปลดปล่อยนะคะ เวลาใครมีเรื่องเครียดๆมานะคะ ก็จะมานั่งเนี้ยค่ะระบายค่ะ ผ่อนคลายมากค่ะ แล้วก็โต๊ะตัวนี้นะคะ เป็นโต๊ะเล่นเกมกันค่ะ เวลาเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างมาบ้านอย่างนี้ก็จะมาเล่นกันตรงนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าเย้ <laughs> ชนะแล้ว <laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาทัวร์ชมข้างในบ้านแล้ว มา นี่ค่ะ อันนี้นะคะ <laughs> เป็นเครื่องเตือนใจค่ะ
หมูไป
เวลาเข้ามาบ้านนะคะ
เดิน
เราต้องรู้ว่า เฮ้ย เราอ้วนนะ เราต้องออกกำลังกาย และเครื่องนี้นะคะ คุณพ่อเป็นคนซื้อให้ค่ะ ให้ทุกคนในบ้านโดยเฉพาะคุณแม่ ออกกำลังกาย แต่คุณแม่ไม่เคยออกเลยค่ะ กินอย่างเดียว ค่ะ ตามมาเลย อันนี้นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เวลาที่มีแขกมานะคะ เราก็จะเชิญมานั่งที่นี่กันนะคะ แล้วก็อย่างเวลามีปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมานั่งร้องคาราโอเกะกันนะคะ อันนี้จะเป็นโซฟาตัวโปรดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาดูหนังนะคะ จะต้องมีนี่ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยนะ2ตัวนี้ค่ะ คือแบบนอนกอดจะได้อบอุ่นนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นรูปของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปฮันนีมูนกันค่ะ ที่ต่างประเทศ เขาไปฮันนีมูนกันเอง เดี๋ยวเราจะเป็นตัวกขค นี่ค่ะ ภาพนี้นะคะ วินนี่ชอบมากเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ ซึ่งหาดูได้ยากมากเพราะคุณพ่อไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ เราก็จะพาไปดู นี่ อันนี้เป็นโต๊ะอาหารนะคะ จะเป็นเรียกว่าทางการนะคะ เวลามีเพื่อนคุณพ่อมานะคะ ก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นโต๊ะสำหรับครอบครัวนะคะ เวลากินอาหารนะคะ คุณพ่อทำงานเสร็จวินนี่กลับมาบ้านเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะ ประมาณ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มเราก็ต้องมานั่งกินตรงนี้แล้วค่ะ ทุกวันค่ะ จะมีเวลากำหนดเลยว่าเราจะต้องมานั่งกินตรงนี้นะค่ะ แต่ส่วนตอนนี้วินไม่ค่อยได้กินข้าวนะคะ เพราะว่าไดเอทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พี่เลี้ยงกำลังทำกับข้าวกันอยู่ นี่เป็นห้องครัวนะคะ นี่มาดูนี่ดีกว่าตู้เย็นว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ ค่ะอย่าเอ็ดไปนะคะ ของพวกนี้นะคะ ของอ้วนๆนี่ไม่ใช่ของวินนี่นะคะ เป็นของคุณแม่คุณพ่อนะคะ นี่อันนี้ของวินนี่เลยค่ะ นี่ โยเกิร์ตน่าสงสารมาก ต้องกินแต่โยเกิร์ตนะคะ <laughs> ไปเราไปถึงห้องความลับสุดยอดแล้วค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ยไม่เคยพาใครขึ้นห้องนี้เลย นี่เพื่อนๆทุกคนนะคะ จะมีโอกาสวันแรกเลยนะคะ ที่จะไปดูห้องรกๆของวินนี่นะคะ จะแนะนำหมาสุดรักเลยนี่ค่ะ ชื่อเบิร์ดเดย์น้องเบิร์ดเดย์นี่ เป็นพันธุ์ชิวาว่าค่ะนี่เบิร์ดเดย์ใครมา โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเก็บก่อนละกัน ค่ะแล้วก็นี่นะคะเป็นรูปที่วินนี่ชอบที่สุดคือรูปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปคุณพ่อคุณแม่นะคะใส่ชุดแต่งงานกัน อันนี้ตอนยังสวยยังหล่อกันอยู่ นี่แล้วก็มีอีกรูปนึง <laughs> รูปนี้เลย นี่อันนี้เป็นรูปครอบครัวนะคะที่เราถ่ายกัน แล้วก็นี่เป็นห้องพระค่ะ ก่อนที่เราจะนอนกันนะคะ เราก็ต้องมีการไหว้พระกันก่อนค่ะนี่ค่ะ ทุกๆครั้งนะคะ ก่อนจะเข้านอนก็คือบังคับอะค่ะ ทุกคนในครอบครัวจะต้องมาไหว้ แล้วก็สวดมนต์ก่อนเข้านอนนะคะ อันนี้เป็นมุมที่เวลาเราเครียดนะคะ หรือว่าเราทุกข์อยู่ในใจเงี้ยค่ะวินนี่ก็ชอบมานั่งห้องนี้ แล้วก็ นั่งคิดอะไรแป๊บนึงแล้วก็จะเข้าไปนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่า ตื่นเต้นมาก ไปค่ะ ทำใจกันหรือยัง <laughs> 1 2 3นี่ค่ะ
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
และนี่ค่ะก็คือนี่โซนมุมโปรดเลยค่ะ นี่อาจจะรกนิดนึงนะคะ ห้องผู้หญิงอะค่ะ ก็ต้องห่วงสวยกันนิดนึงนะคะ ส่วนมากก็นี่ค่ะ จะเป็นพวกครีมทาหน้านะคะ จะเยอะที่สุดเลยนะคะ ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ซึ้งมากขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะและนี่ค่ะเป็นนี่ กระเป๋า ที่ชอบที่สุดนะคะนี่แล้วก็ใบนี้นะคะ จะพิเศษที่สุดเพราะว่าใบนี้คือคุณพ่อซื้อให้นะคะ นี่ค่ะก็ชอบนะคะ ชอบซื้อชุดตามแบบว่าดูอินสตาแกรมเห็นดาราใส่อุ๊ยอยากซื้อก็ซื้อนะคะไปยูเนียนมอลล์ค่ะ เพราะว่าส่วนมากนะคะจะไม่ค่อยชอบซื้อแพงๆเพราะว่าต้องจ่ายตังค์เอง แต่ถ้าตอนไหนถ้าไปกับคุณแม่ค่อยซื้อแพงๆนะคะ